ถ้ามันเรียนเรียนอะไรก็ต้องรู้ ถ้ามันดูดูอะไรก็ต้องเห็น ถ้ามันทำทำอะไรก็ต้องเป็น ถ้าไม่เล่นมันทำจากจำเริญ ขอเจริญสุขเจริญพรไปยังคณะคุณครู และก็สวัสดีไปยังนักเรียนทุกๆท่าน วันนี้พระอาจารย์ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในประเด็นนะครับ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและศาสนพิธีนะครับ วัน สำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ ก็คือวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น ในสมัยครั้งพุทธกาลนะครับ เหตุการณ์นั้นก็จะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะครับ ในฐานะที่นักเรียนเนี่ย เป็นพุทธศาสนิกชนเป็นชาวพุทธนะครับ ก็ได้ยึดเอา หลักธรรมนะครับ ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิต ประจำวัน ได้อย่างเหมาะสมนะครับ วันสำคัญทางพุทธศาสนาก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ วันแรกนะครับที่พระอาจารย์จะได้กล่าวถึงก็คือวันวิสาขบูชานะครับ ก็คือวันพระพุทธนะครับ วันวิสาขบูชาก็จะมีอยู่สามส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือการประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ ส่วนที่สองคือการตรัสรู้ของ พระพุทธเจ้านะครับ ส่วนที่สามคือการปรินิพพานของพระพุทธเจ้านะครับ เอาหลักธรรมที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็นำไปปฏิบัติก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับความกตัญญู แล้วก็ หลักอริยสัจสี่นะครับ และก็ความไม่ประมาทนะครับ ประการต่อมานะครับก็จะเป็นการขยายความนะครับ ให้พวกเราได้เห็น มิตินะครับ ของวันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาหรือว่าวันพระพุทธนะครับ ก็ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะครับ เป็นวันที่ พระพุทธเจ้าหรือว่าเจ้าชายสิทธัตถะนี้เป็นวันประสูตินะครับ ประสูติแล้วก็ตรัสรู้ และก็ปรินิพพานนะครับ ก็คือเกิดขึ้นในวันเดียวกัน แต่แต่คนละปีนะครับ ประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ยู เอ็น นะครับ ยู เอ็น หรือว่าองค์กรสหประชาชาตินะครับ ได้ประกาศนะครับ ประกาศว่าวันวิสาขบูชานี้เป็นวันสำคัญของโลกนะครับ มีความเกี่ยวข้องยังไงก็เนื่องด้วยว่าพระพุทธเจ้านะครับ ได้ทรงสั่งสอน ให้ มนุษย์นะครับ มีเมตตาธรรมต่อกัน แล้วก็ก่อให้เกิดสันติสุขนะครับ อันเป็นแนวทางของ ยู เอ็น นะครับ หรือว่าเป็นแนวทางของสหประชาชาติ พูดภาพรวมก็คือพระพุทธเจ้านะครับ พระองค์ทรงมีเมตตาต่อมวลมนุษย์ทั้งหลาย นะครับและก็ได้ทำการนะครับยกเลิก การแบ่งชนชั้นวรรณะนะครับโดย โดยไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อใดๆนะครับ กล่าวคือนะครับในสมัย ครั้งพุทธกาลในสมัยของ พระพุทธเจ้านะครับ ในตอนนั้นก็จะมีวรรณะ หลักๆเลยนะครับก็จะมีวรรณะอยู่สี่วรรณะ กษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทรนะครับ สมัยแต่ก่อนเขาจะถือวรรณะกันมากนะครับ แต่พระองค์ก็ได้นะครับยกเลิกนะครับ โดยเฉพาะใครที่มาบวชในพระพุทธศาสนานะครับ จะอยู่วรรณะใดก็แล้วแต่นะครับใครที่มาบวชคนนั้นก็จะกลายเป็นเขาจะเรียกเขาจะนับถือเป็นอาวุโสนะครับใครมาบวช คนนั้นก็จะเป็นผู้บวชก่อนเขาก็จะทำความเคารพซึ่งกันและกันเขาเรียกว่าอาวุโสนะครับ ผู้น้อยก็จะเรียกว่าพันเตนะครับ แล้วก็ไม่มีวรรณะแหละครับ อ้าวส่วนต่อไปครับ ส่วนต่อไปนี้จะเป็นวันพระธรรม วันพระธรรมก็คือวันมาฆบูชานะครับ วันมาฆบูชาก็ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับเขาเรียกว่าวันจาตุรงคสันนิบาตนะครับจาตุรงคสันนิบาตก็คือสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น สี่ประการด้วยกันนะครับ เดี๋ยวนักเรียน ติดตามชมนะครับ ประการที่หนึ่งนะ คือมีพระสงฆ์นะครับจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะครับมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายครับ ไม่มีการโทรศัพท์ประสานงานไม่มีการส่งไลน์ไม่มีการส่งแชท ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละครับ พระสงฆ์มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับข้อที่หนึ่ง เน้นย้ำว่าโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ ข้อที่สองครับพระสงฆ์เหล่านั้นล้วนเป็นพระอรหันต์นะครับ ประการที่สามครับพระสงฆ์ทั้งหมดนะครับเป็นเอหิภิกขุอุปสมทาก็คือเป็นพระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าทรงอุปสมบทให้ หรือพุทธเจ้าเป็นผู้บวชให้นั่นแหละครับ และประการที่สี่นะครับ พระพุทธเจ้าได้แสดงโอวาทปาติโมกข์นะครับอันเป็นหลักธรรมสูงสุดในทางพุทธศาสนาโอวาทปาติโมกข์เนี่ย เดี๋ยวพระอาจารย์จะขยายความให้ฟังอย่างนี้นะครับ โอวาทปาติโมกข์เนี่ยถ้าจะพูดแบบ ง่ายๆสั้นๆนะครับก็คือ การไม่ทำความชั่ว การทำความดีการทำจิตใจให้ผ่องใสนะครับ แต่พระอาจารย์ก็จะยกนะครับ หลักธรรมทางพุทธศาสนาโดยเฉพาะภาษาบาลีนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับสัพพปาปัสสะกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวง นี่ครับข้อที่สองกุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อม ข้อที่สามนะครับสจิตตปริโยทปนังการทำจิตนะครับการชำระจิตของตนให้ขาวรอบทั้งสามประการนี้นะครับ เขาจะเรียกว่าเอตังพุทธานุสาสนังธรรมสามอย่างนี้ ธรรมะสามข้อนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะครับ วันต่อมาครับเป็นวันของพระสงฆ์นะครับก็คือวันอาสาฬหบูชานะครับ วันอาสาฬหบูชาก็คือวันที่ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะครับ เป็นวันที่พระพุทธเจ้านะครับได้แสดง ปฐมเทศนา ชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะครับจนมีพระรัตนตรัยเกิดขึ้นนะครับ ครบองค์สามก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ปัญจวัคคีย์มีใครบ้างนะครับ ถ้าจะพูดแบบไวๆก็อัญญาโกฏัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชินะครับอันนี้คือไวๆแต่ถ้าจะพูดช้าๆก็คือหนึ่ง พระอัญญาโกฏัญญะ รูปที่สอง พระวัปปะ รูปที่สาม พระภัททิยะ รูปที่สี่ พระมหานามะรูปที่ห้าพระอัสสชินะครับอันนี้เรียกว่าปัญจวัคคีย์นะครับ แล้วหลักธรรมนะครับหลักธรรมที่ เกิดขึ้นนะครับในตอนนั้นนะครับ ก็คือหลักอริยสัจสี่นะครับ อริยสัจสี่ ก็คือความจริงอันประเสริฐมีอยู่สี่ประการด้วยกันนะครับ พูดไวๆก็ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับอันนี้นักเรียนทราบอยู่แล้วทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แต่ถ้าจะขยายความให้เราเข้าใจนะครับ ทุกข์ นะครับสมุทัยนิโรธมรรคคืออะไรพระอาจารย์ก็จะขอหยิบยกตัวอย่างนะครับเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ สมมติว่า นักเรียนเดินไปแล้วก็นักเรียนเดินเดินตกหลุมนะครับ แล้วก็เกิดขาพลิกขาแพงนะครับ นักเรียนสิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกข์นะครับทุกข์เพราะอะไรครับเพราะว่านักเรียนเนี่ย ในขณะที่เดินไปนะในขณะที่เดินไป ก็อาจจะลืมดูนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมลืม เขาเรียกว่าประมาทประมาทแล้วกัน เป็นผู้มีความประมาท ปาเสร็จปุ๊บปรากฏว่าเดินไปเสร็จปุ๊บไปตกหลุมเนี่ย สาเหตุของปัญหาเลยหลักๆคือเราเราลืมดูเส้นทาง มันก็ทำให้เราเกิดพลัดตกหลุมนะครับ เราประมาทนะครับแล้วก็ประการต่อมาคือนิโรธทำไงครับ การจะออกจากปัญหา เราก็ไปเนี่ยครับเราก็ตัดสินใจขึ้นแท็กซี่ครับ ไปโรงพยาบาล นั่นแหละครับคือนิโรธครับ ขึ้นแท็กซี่แล้วก็ไปโรงพยาบาลครับ สุดท้ายนะครับ วิธีการสุดท้ายคือ หลังจากนั้นเราก็พบมงพบพบหมอพบหมอเสร็จปุ๊บเราก็ทำไงครับ กินยาตามที่หมอสั่งครับ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาครับ สรุปชัดเจนนะครับ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคนะครับพระอาจารย์ก็ได้หยิบยกเป็นเรื่องราวนะครับเพื่อเป็นการอุปมาอุปไมย ให้นักเรียนได้ ได้ทราบนะครับเป็นเบื้องต้นเอาละครับวันนี้ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับเราก็จะกลับมาเจอกันใหม่นะครับ ในอาทิตย์ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้พระอาจารย์ขอกล่าวคำว่า เจริญพร